สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะมากับความฝันแต่ว่าเป็นฝันของคนอื่นค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนางแม ชาแนลอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็จะนำความฝันในคืนวันพระมาฝากท่านผู้ชมค่ะเป็นฝันในวันพระที่ 28 กรกฎาคมค่ะ ทางช่องได้ความฝันมาจากเว็บเล่าฝันแปลฝันขอบคุณเจ้าของข้อมูลขอบคุณท่านสมาชิกทางช่องขออนุญาตนำมาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ เพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่ความฝันแรกเลยนะคะท่านสมาชิกแบ่งปันความฝันของคุณแม่ค่ะคุณแม่ฝันว่ามีช้างเข้าบ้านแล้วช้างก็ยังขี้ใส่ที่บ้านด้วยนะคะสำหรับความฝันนี้บ้านเลขที่ 4 ค่ะทางช่องขอแปลเน้นเด่นไปที่ตัวเลข 947 นะคะ ความฝันต่อมานะคะท่านสมาชิกบอกว่าฝันว่ามีคนทำต้มเนื้อให้กินแล้วท่านก็ชิมค่ะท่านบอกว่าอร่อยถามเขาว่าเนื้ออะไรเขาตอบว่าเนื้อคนนะคะท่านผู้ฝันให้ยกมาให้พี่ชายด้วย ในชามของพี่ชายมีมือสองข้างเลยค่ะพี่ชายก็กินเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ฝันอายุ 30 ค่ะส่วนพี่ชายอายุ 34 นะคะ สำหรับความฝันนี้ท่านสมาชิกแบ่งปันตัวเลขที่ท่านชอบ 56 57 59 ทางช่องขอไม่แปลตัวเลขเพิ่มเติมนะคะสำหรับความฝันต่อมาค่ะท่านสมาชิกบอกว่าฝันได้ไปเวียนพระประธานองค์ใหญ่เหมือนว่าจะได้ฟ้อนรำด้วยนะคะแล้วก็มีเสียงคนตะโกนบอกว่าให้ครบ3รอบแล้วก็หยุดนะ สำหรับความฝันนี้ทางช่องขอเน้นเด่นไปที่ตัวเลข 903 ค่ะ ความฝันต่อมานะคะท่านสมาชิกบอกว่าฝันเมื่อเช้ามืดวันพฤหัสเลยนะคะฝันว่าแม่เสียชีวิตค่ะคุณแม่เกิดวันที่ 17 เดือน 4 พ.ศ. 2498 นะคะ สำหรับความฝันนี้ฝันร้ายต่ออายุให้คุณแม่ค่ะขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆนะคะ ความฝันนี้ทางช่องขอแปลเน้นเด่นไปที่ฝันต่ออายุค่ะ 067 และ 068 สำหรับความฝันต่อมานะคะท่านสมาชิกแบ่งปันความฝันของคุณแม่ค่ะแม่เขาฝันว่างูเหลือม2ตัวใหญ่เข้าบ้านค่ะบ้านเลขที่ 3 หมู่ 21 นะคะสำหรับความฝันนี้ทางช่องขอเน้นเด่นไปที่บ้านเลขที่ค่ะ 3 หมู่ 21 ค่ะ ฝันต่อมานะคะท่านสมาชิกบอกว่าฝันว่าย่าทวดบอกว่าหวยจะออก 1 2 3 4 ค่ะท่านสมาชิกบอกว่าคุณย่าเสียแล้วนะคะแต่ท่านไม่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับคุณย่าค่ะ สำหรับความฝันนี้เราก็เน้นเด่นไปที่ตัวเลขที่ย่าทวดบอกนะคะ 1 2 3 4ความฝันต่อมานะคะ ฝันว่ามีโลงศพอยู่ในบ้าน มีคนใส่ชุดขาวนอนอยู่ในโลงด้วยค่ะ แล้วก็ฟื้นขึ้นมาอ้วก มีพระกำลังจะมาสวดด้วย เมื่อพระท่านเห็นคนตายฟื้นท่านก็กลับค่ะสำหรับความฝันนี้ท่านสมาชิกแบ่งปันบ้านเลขที่นะคะ บ้านเลขที่ 13 หมู่ 2 ค่ะ ความฝันนี้ทางช่องขอแปลไปที่ 405 ค่ะ สำหรับความฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกท่านบอกว่า ฝันว่าตัวเองมีอะไรกับพระค่ะ พอจะตีเป็นหวยได้ไหม ท่านสมาชิกท่านอายุ 28 ย่าง 29 ปีค่ะ สำหรับความฝันนี้ทางช่องขอแปลไปที่ 428 และ 844 ค่ะ ความฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกบอกว่า ฝันว่ามีคนเอาเนื้อมาให้ค่ะ แต่ว่าเนื้อมีแต่หนอนเลยนะคะ ท่านสมาชิกท่านเกิดวันที่ 3 เดือน 2 พ.ศ. 2545 นะคะสำหรับความฝันนี้ ฝันเนื้อมีหนอนทางช่องขอแปลเน้นเด่นไปที่ 418 และ 419 ค่ะ สำหรับความฝันต่อมานะคะ ท่านฝันว่าแฟนไปทอดแหที่คลองบ้านหลังเก่าค่ะ บ้านเลขที่ 43/30 นะคะ แล้วท่านสมาชิกก็ฝันต่อว่าแฟนขับรถกระบะถอยหลังแล้วหมุนขับไปข้างหน้า ทะเบียน 2.7167 ค่ะ สำหรับความฝันนี้ทางช่องขอแปลเน้นเด่นไปที่บ้านเลขที่ของท่านนะคะ 43/30 และทะเบียนรถ 7167 ค่ะ ความฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกบอกว่า เมื่อคืนฝันว่าคนที่บ้านถูกหวยทุกคนบอกว่าตาเสียต้องไปงานศพตาแล้ว สำหรับข้อมูลคุณตานะคะ ท่านสมาชิกบอกว่าเสียวันที่ 2 พ.ศ. 2559 นะคะ เสียเมื่อตอนอายุ 70 ปีค่ะ บ้านเลขที่ 454 สำหรับความฝันนี้เราก็เน้นเด่นไปที่บ้านเลขที่ 454 ความฝันต่อมานะคะ ท่านฝันว่ายายเพื่อนเสีย และท่านก็ได้ไปร่วมงานด้วยค่ะ ในงานเขาแจกลอตเตอรี่นะคะ ทางท่านผู้ฝันท่านก็เลยหยิบเอาตัวเลขท้ายลอตเตอรี่ 02 มาค่ะ ยายของเพื่อนยังมีชีวิตอยู่นะคะ ท่านอายุ 73 ปี เกิดพ.ศ. 2492 ค่ะ สำหรับความฝันนี้ทางช่องขอแปลเน้นเด่นไปที่ตัวเลขที่ท่านแบ่งปันนะคะ 02 ความฝันต่อมาค่ะ เป็นความฝันของท่านผู้ชายนะคะ ท่านบอกว่าผมฝันว่าผมหาซื้อลอตเตอรี่ครับ แต่ว่าไม่มีขายเลย เขามีแต่ตัวเลข 118 และ 15 คนขายถามว่าจะเอาไม่เอา ผมก็เลยตอบว่าเอาครับ สำหรับความฝันนี้นะคะ ทางช่องก็ขอแปลเน้นเด่นไปที่ตัวเลขที่ท่านซื้อค่ะ 118 และ 5สำหรับความฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกท่านแบ่งปันค่ะ ท่านฝันเห็นเกี่ยวกับช้างนะคะ ท่านฝันว่าช้างคุกเข่าต่อหน้า ท่านสมาชิกเกิดวันที่ 26 พ.ศ. 2531 นะคะ อายุ 30 ย่าง 31 ปีค่ะ ท่านแบ่งปันทะเบียนรถยนต์ 6976 และทะเบียนมอเตอร์ไซค์ 033 นะคะสำหรับความฝันนี้ทางช่องขอแปลเน้นเด่นไปที่ตัวเลขของท่าน 26 2531 ทะเบียนรถ 6976 มอเตอร์ไซค์ 033 สำหรับความฝันต่อมานะคะ ฝันว่าโดนไฟเผา เผานานมาก แต่ว่าเผาไม่ไหม้ค่ะ ไม่ร้อนด้วย ท่านสมาชิกท่านเกิดวันที่ 6 พ.ศ. 2518 นะคะ อายุ 47 ค่ะสำหรับความฝันนี้ทางช่องขอแปลเน้นเด่นไปที่ตัวเลข 447 นะคะสำหรับความฝันสุดท้ายที่ทางช่องจะนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ เป็นฝันที่เด่นค่ะ แต่ว่าเป็นฝันในวันที่ 26 กรกฎาคมนะคะ ทางช่องเห็นว่าเป็นฝันเด่นก็เลยนำมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ท่านสมาชิกฝันว่าที่บ้านมีงานศพนะคะ ในโลงศพมีศพอยู่ 2 ศพค่ะ บ้านเลขที่ 204 นะคะ แล้วก็มีความฝันของสมาชิกท่านอื่นนะคะ ที่มาสนับสนุน 204 ท่านก็ฝันว่ากินเนื้อหมูดิบนะ บ้านเลขที่ของท่าน 204 ค่ะสำหรับความฝันนี้นะคะ ทางช่องก็ขอเน้นเด่นไปที่ตัวเลขที่ท่านแบ่งปันบ้านเลขที่ตรงกันนะคะ 204 สำหรับความฝันและตัวเลขที่ทางช่องนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นตัวเลขนำโชคให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีไปกับตัวเลขที่ทางช่องนำมาฝากสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ดูคลิปแล้วก็ขอให้โชคดีค่ะ สุดท้ายนี้ทางช่องก็ขอขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ